มาเอางัวเอาควายมาสบ
เฮ้ยเอาควายงามมากครับ
โอ้ยมื้อนี้ชวันรัตน์ฟาร์มเพิ่นเอางูควายงามมาพี่น้องมาเปิดจิบกับชวันรัตน์ฟาร์มเพิ่นพี่น้องควายงามเป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาว
แม่สาวงามงามพี่น้องฟันน้ำนมเบิ่งขาเพิ่นพี่น้องไม่ใหญ่เถอะเนาะหน้าสวยครับพี่น้องสวยสวยสูงอยู่ร้อยสามสิบเท่าไหร่
ฟันน้ำนมครับผม ร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดความสูงเพิ่นยาวอาลาดตนโตงามงามตน
ลูกสาวฉลามชน
โตเพิ่นพี่น้อง ฉลามชนเจ้าฉลามชนพี่น้องงัวงามเพิ่นบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางเมื่อที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาพบพ้อกับควายงามเพิ่นพี่น้องจากเสรภูมิพี่น้องค่ายดังเพิ่นโอ้ยสุดยอดมาฟังราคาบาทนี้ เปิดไว้
เปิดไปสี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้อันนี้คือสายพัฒนาที่พี่น้องเป็นควายสายพัฒนาสีใหญ่ไปหนาที่พี่น้องควายตัวนี้ใหญ่ไปหนาพึ่งฟันน้ำนมพี่น้องเนาะเบิ้งถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ้งถ่ายเพิ่นป้าถ่ายเพิ่นพี่น้อง กึมเลยพี่น้องกลมมึนลื่นถ่ายเพิ่นพี่น้องต้นโตดีสุดยอดสุดยอดสาม อ่ะเท่าไหร่ก็ละ
สี่หมื่นเจ็ดพัน
สี่หมื่นเจ็ดพันพี่น้องสี่หมื่นเจ็ดพันเด้อเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดพี่น้องเนาะอ่ะ
ใกล้จะได้ผสมแล้วล่ะครับ
ใกล้แล้วเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ร้อย อ่าศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งชวันรัตน์ฟาร์มเสรภูมิได้ควายแม่สาวงามๆมาฝากพี่ต่อ เอาเอามาฝากพี่ต่อน้องโอ้ยงามอีหลีพี่น้องเฮงเบิ่งเฮงงามพี่น้องพูดอ่ะเป็นควายสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องงามอีหลีสุดยอดสุดยอดสุดยอดควายงามดาวเด่นมื้อนี้เลยเนาะสุดยอดอีหลีพี่น้องเจ้าฉลามชนสายเพิ่นพี่น้องเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผม ได้ที่เด็ดมาพี่น้องมาฝากพี่ต่อน้องเปิดคลิปกับที่เด็ดเพิ่นเลยพี่น้องเนาะ
เอาไปเลยนี่ ยกไปนี่ให้อยู่ ยกไปเลย ยกนี่ถือกูนี่
เสียเบิร์ดเอางัวมาขายซะบ่
งัวก็เอามาป่ะนี่
โอ้งัวก็เอามาเอาแต่เสียเบิร์ดมันว่า
โอ้ยตัวไหนกับผมมีตัวไหนขายดอก ขาทุนมันโซ่ดิ
ใส่ควายเหลือ
มึงตัวแก่ให้นะขาทุน
เท่าแกกำลังมาต่อรองเพิ่นอยู่มันหมานเด้อมันหมาน
เอาเต็มเลยพี่เต็ม
ผู้ใหญ่บ้านได้มาอยู่บ่ผู้ใหญ่บ้าน ได้มาอยู่บ่
โอ้ยมันจะปลาลูกคอก
โอ้เอาควายลูกคอกมา แม่นเบิดบ่นี่ป้าดควายผู้ใหญ่บ้านเฮาอันนี้แม่ลูกอยู่บ่ ใส่ลูกเพิ่นนี่บ่ลูกผู้นี่บ่โอ้ลูกผู้ตัวพุ่นแม่นบ่ตัวนั้นบ่ เปิดจังไดแม่ลูกนี่
เปิดหมื่นเจ็ดพัน
ฮะ มันแม่นอยู่บ่ผู้ใหญ่บ้านสองตัวเด้พี่น้องสิบเจ็ดว่าซั่น <laughs> ปาดแม่ลูกสิบเจ็ดลูกผู้เพิ่นพี่น้อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเด้แม่บักใหญ่นี่พี่น้อง ปาดแม่กระท้องแล้วพี่น้องนี่น่ะนี่ลูกชายเพิ่นแม่กระท้องแล้ว ลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นว่าโอ้พี่น้องสิบเจ็ดเด้นี่ ใส่อีกแม่ลูกนั่นก็แม่นบ่ โอ้นี่โอ้สองตัวผู้เท่าไหร่ เท่าไหร่
ห้องแปดพัน
พี่น้อง งัวควายแปดพันเด้พี่น้องตัวนี้ผู้น้อยผู้น้อยต้นต้นนี้กับผู้น้อยเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งเนาะเป็นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งกับแปดพันกับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเนาะเบิดแล้วบ่ เบอร์โทรนี่แหละเอาขออนุญาตเบอร์โทรพยาบาลเฮา
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามศูนย์
สามศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่งห้า
ศูนย์สองหนึ่งห้าพยาบาลหยุดบ้านน้องสวงเฮาพี่น้องเพิ่นเอาควายลูกคอกมาขายเพิ่นว่า อ่ะมันหมานเด้อพยาบาลเด้ออันนี้สิบเจ็ดราคาเป็นตะซื้อแห้งพี่น้องเนาะแปดพันกับหมื่นส่วนๆเพิ่นว่าพี่น้องเนาะอ่ะอันนี้ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพยาบาลได้ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานเอาให้ได้ขายไปทุกตัว
ใต้หลายความเออชุดนี้ไปชุดปูครับผมกับพวก ไอ้แก้วอ่านก็ได้จับไปก่อน
เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะผมสิพยายามหาควายพี่น้องได้รับชมกันควายงามเห็นควายน้ำพะอุด โอ้ลูกสาวอย่างกับเพิ่นเพิ่นคุยอยู่หมู่บ้านเพิ่นเสียมาโชว์เอามาโชว์อีหลีพี่น้องเนาะว่าแต่หกเดือนเพิ่นว่าควายน้อยงามพี่น้องของพะอุดหลายร้อยทายซะก่อนจังสิบอกเพิ่น ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะควายงาม สุดยอดลูกงามอีหลีของพะอุดสวัสดีครับพะอุดอุ้ยพะอุดเอาควายงามมาโชว์พี่น้องเบ้ยเอามาขายเด้นี่บ่แม่นมาโชว์ <laughs> มาค่ะโอ้นั่นแม่แม่มันปาดม่านอ่างลางนั่น
แปดเดือนนะอาจารย์
อุ้ยพี่น้องอ่างลางเลยแปดเดือนแล้วของพูดเพิ่นได้มาเอาเอางามๆนี่เท่าไหร่นี่
ทำงานนี่แปดสิบห้าสิบแปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อยงามๆนี่พี่น้องปาดงามของเพิ่นเบิ่งหน้าตาตนโตสิบแปดห้าร้อย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยงามอีหลีพี่น้องเนาะแม่ใหญ่ๆนี่เท่าไหร่ก็เพิ่นว่าไป พออุดเท่าไหร่ใหญ่ๆนี่ สามหมื่นตัวนี้สามหมื่นเนี่ยพี่น้องเนาะสิบแปดห้าร้อยกับสามหมื่นพี่น้องเนาะปาดอ่างแปดเดือนแล้วพี่น้องนี่แปดเดือนแล้วสูงร้อยสี่สิบบวกพี่น้องพูดอ่ะอุ้ยสามหมื่นซื่อๆเอาไป ออกลูกพี่น้องเนาะใกล้สออกลูกเลยอีกสองเดือนพี่น้องออกแล้วสามหมื่นกับสิบแปดห้าร้อยของพูดเพิ่นได้มามื้อนี้สองตัวบ่เพิ่นได้มา แม่นบ่เพิ่นได้พูดได้มาสองตัวเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
หกสองสี่สาม
หกสองสี่สามเอาไป ใส่ก่อน
ลูกดิน
โอ้ยังกำลังสิออกเนาะควายลูกคอก กำลังสิออกแล้วพี่น้องเนาะแปดเดือนแล้วพี่น้องเนาะสามหมื่นซื่อๆเอาไปรุ่นเอาพี่น้องตัวผู้ตัวแม่ไปรุ่นเอาผู้น่ะอ่างเพิ่นพี่น้องป้าด อ่างบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะอ่างบักใหญ่เลยเอามันหมานพระอุดขอบคุณหลายๆครับผมตัวหนึ่งสิบแปดห้าร้อยเด้อพี่น้องตัวนี้ โอ้พี่ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย เพิ่นหมานไปเท่าใดน้อตัวนี้ ถึงหมื่นบ่ตัวนี้พี่น้องผมว่าหมื่น ขาวๆล่ะสักบาทเดี๋ยวสิถามราคาให้เด้อพี่น้องเนาะอ้าวถามราคาสอบถามราคาให้นำก็ได้เนาะพี่น้อง จักบาทของเฮาตัวนี้ ขายไปเท่าใด
ขายหมื่น พัน
หมื่นกับหนึ่งพันเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะหมื่นหนึ่งพันได้ตัวนี้พี่น้องเป็นควายผู้น้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพิ่นขายไปแล้วเด้อพี่น้องตัวนี้ขายไปแล้วหมานไปแล้วเพิ่นหมานแล้วเนาะเอาตัวนั้นเท่าใดตัวนั้นเท่าใด
สองหมื่น
สองหมื่นควายแม่ได้เนี่ยงามสองหมื่นเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเพิ่นหมานไปแล้วสองหมื่นเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ
ซื้อก็ซื้อของกับบ้านตัว
<laughs>
มาว่าจะสิได้ซื้อเนี่ยยังไปซื้อคือจังสิถือ
<laughs>
ยังไปซื้อถือถือ
ย่ามาขายเด้
มันเห็นตัวคักบัน
<laughs> ย่ามาขายเองคักว่าซั่น
มาขายมันเห็นคักบัน
เองคักว่าซั่น เฮาถือไว้ไล่อะไรจังได
คู่นี่หกหา
โอ้เป็นครูเพิ่นขายเป็นครู
ของเฒ่าแก่เบิดเขานั่นแหละ
โอ้งามโอ้ของเฒ่าแก่เบิดเพิ่นขายงัวอยู่พุ่น
ครับของเฒ่าแก่เบิดเขาขายงัวอยู่
โอ้เฒ่าแก่เบิดขายงัวอยู่พุ่นหกห้า
แก่เบิดขายงัวอยู่หกหา
หกห้าเป็นสายเนื้อเพิ่นพี่น้องสองตัวของเสี่ยเบิดเพิ่นพี่น้อง
เออแก่เบิด
อ่า แก่เบิดเพิ่น
เออเบอร์โทรเก่านั่นล่ะเบอร์โทรเก่า
จาก เออเบอร์โทรเก่าของเสี่ยเบิดเนาะ
เออเขาเสียเบิดเขาเสียเบิด
หกหมื่นห้า
เออ
หกหมื่นห้าตัวบักใหญ่เพิ่นขายงัวซาโลเล่ใหญ่อยู่พุ่น
ขายงัวซะโลเลยอยู่
<laughs> ต่อรองกันอยู่เป็นชั่วโมงแล้วเพิ่นว่าบ่ทันได้กันอยู่ทางพุ่น <laughs> เสี่ยเบิดเพิ่นแม่ลูกเขาจักบาทครับนี่ สองสามแม่ลูกสองสามพี่น้องเป็นควายแม่ลูกเด้อพี่น้องสองสามอ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งแม่ลูกแม่เด้อพี่น้องเนาะเฮ้
ชมพู่
โอ้สายชมพู่เพิ่นว่าเนาะอันนี้สองหาเพิ่นเปิดไว้ใส่สายชมพู่เฮา
นี่ครับ
อ่ะเป็นแม่บ่
แม่ครับ
แม่สาวหน่อย
ครับหมื่นสองห้าร้อยครับ
แม่สาวหน่อยสิบสองห้าร้อยงามเนาะ โอ้ยล่ะคันคันเอาไปล้างคันไปล้างน้ำออกนี่พี่น้องสุดยอดเลยเด่นต้นโตดีของเพิ่นพี่น้องเนาะต้นโตดีหน้าตาต้นโตบ่มีกระเลยพี่น้องเนาะเป็นใสเลยเล็บแก้วเขาแก้วแม่สาวหน่อยสิบสอง
หัวสด แม่นครับบ้านล่างครับ บ่มีจุดครับบ่มีจุด สิบสองห้าร้อยครับ
ห้าร้อยน้ำเด้อพี่น้องสิบสองห้าร้อยเป็นแม่สาวหน่อยงามสายเผือกเพิ่นพี่น้องเนาะแม่นี่ล่ะ
แม่ลูกแม่เพิ่นเหรอครับ
โอ้เท่าไหร่นี่
แม่ลูกนี่เศร้าซีครับ
โอ้ถ้าสองตัวนี่เศร้าสี่พี่น้องว้ย สองตัวเศร้าสี่ซื้อสองตัวดีกว่าพี่น้องซื้อสองตัวดีกว่าสองสี่ต่อรองได้เด้พี่น้อง
แม่ก็สมแล้ว
แม่ก็ผสมแล้วพี่น้องเนาะอันนี้ลูกสาวงามๆแม่ดำลูกเผือกโอ้พี่น้องเนาะ เอาไปเลี้ยงสองสี่ต่อเอาทั้งสองเลยพี่น้องเนาะตัวนี้ขายไปเท่าไหร่
หมื่นพันครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันผู้น้อยเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
ห้าห้าหนึ่งแปด
ห้าห้าหนึ่งแปด
ครับงามงามครับดอน
จาก หัวตะพานเนาะเพิ่นมาจากหัวตะพานอำนาจเจริญเป็นตาเลี้ยงสองสี่ต่อรองเอาใส่กันพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าลูกนี่สิบสองห้าร้อยเหลือแม่นอกนั้นเหลือแม่แต่ว่าถ้าต่อใส่กันผมว่านี่น่าสนพี่น้องเพิ่นจ่ายลูกดีแม่เพิ่นแม่ลูกแรกอยู่เนาะ
ครับ แม่นครับ
แม่ลูกแรกอยู่ได้พี่น้องแม่ลูกแรกอยู่พี่น้องเนาะต่อยอดได้ต่อได้เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม เพิ่นมาจากหัวตะพานพี่น้องเนาะหัวงามควายงามหลายพี่น้องผมกับพยายามหาควายงามให้ก่อนอ้าวอุ้ยมาเบิ่งควายงามหอยนันบาดนี้ มื้อนี้หอยนันคือเหลือหน่อยแท้ เหลือบ่หลายได้มื้อนี้เนาะไปใส่ล่ะเสียนันเฮา โอ้พุ่นโอ้ยย่างกายเพิ่นมาบ่เห็นเพิ่น เท่าไหร่เขางามๆนี่
ว่าหมื่นสามพันห้า
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยงามๆเพิ่นนี่พี่น้องเป็นแม่สาวหน่อยงามๆหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเบิ่งหน้าตาตนโตไปพี่น้องเป็นแม่สาวหน่อยงามแม่ลูกบ่ตัวนั้นเท่าไหร่แม่ลูกนั่น
ว่าสองเจ็ด
สองเจ็ดพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ได้เนาะ ลูกแม่สองเจ็ดเอาควายงามไปเลี้ยง <laughs> เพิ่นกำลังเบิ่ง สองเจ็ดสองตัวได้พี่น้องสองตัวนี่แม่เพิ่นพี่น้องนี่ลูกแม่นั่นแม่เพิ่นพี่น้องเนาะแม่ลูกแรกแม่ลูกแรกเนาะห้อยลูกแรกลูกแรกอยู่พี่น้องสองเจ็ดนี่ลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบได้พี่น้องเนาะสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอันนี้สิบสามห้าร้อยเป็นแม่สาวน้อยงามพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเนาะอันนี้ของหอยนันเพิ่นพี่น้องเนาะ
พูดถึงผมว่าเดี๋ยวพ่อช้าจะแค่แม่ลูกฟัง
<laughs> หอยนันได้ควายงามมาอันนี้สายเนื้อบ่นี่
สายเนี่ย
สายเนื้อเท่าไหร่โอ้ยแม่ตัวนี้แม่ตัวนี้ แม่
หมื่นสามคู่นี่
คู่นี่หมื่นสามโอ้คู่นี่หมื่นสามพี่น้องเนาะอันควายชมพู่เฮาเท่าไหร่
แม่ลูก
แม่ลูก
คนนั้นสองหมื่นสี่พันห้า
โอ้สีชมพูสองหมื่นสี่พันห้าร้อยสีชมพูเพิ่นของหอยนั่นเพิ่นกำลังต่อรองลูกแม่ได้พี่น้องลูกแม่นั่น ลูกแม่มาสองหมื่นสี่พันควายใหญ่ควายงามพี่น้องสีอองตองเลยสีอองตองเลยพี่น้องเนาะอ่ะอันนี้คือควายหอยนันควายเพิ่นใส่ก่อน
โอ้ยตลักตาเจ้าว่าเจ้าเจ้าว่าเจ้าหัวตาว่าตาว่าโอ้ยขวัญห่าวเงินห่าวท้องมันวงเนี่ย
เออ อืม
นี่ว่าครบนี่ว่า
มีครบมีครบมีครบนี่เด็กขวัญซองทางเพิ่นขวัญซองทางขวัญนางทับ อ่ามีขวัญนางทับนำเออ เข้าตำราใส่ได้ควายตัวนี้นะถ้าขวัญมีเก้าจุดขึ้นไปโชคดี นี่ขวัญอยู่นี่ก็มีพร้อมอ่าโอเค บ่มีขวัญสวาบบ่มีบ่เป็นหยังฮะ
ห่าวเงินห่าวท้องมันจังได
อันนี้อันนี้ซองตะซองทางซองทางหาบเงินหาบทองจะอยู่สวาบอยู่สองทางอันนี้ขวัญนางทับดี
คำใดมันพี่ก็กระบาลหัวแตกบ่ดีมันว่า
แมนแมนอยู่อยู่กับบานนี่บ่ดีอ่ามันบ่มีตัวนี้บ่มีก็ถือว่าดีนั่นเด้ขวัญงามคือกันตัวนั้นก็ขวัญงาม อ่าอันนี้ห้อยเอเพิ่นถามตำราดูขวัญแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลี้ยงให้อ้วนมีราคาเบิด <laughs> เลี้ยงให้อ้วนมีราคาเบิดเพิ่นว่าโอเค เพิ่นกำลังต่อรอง บ่ทันได้กันบ่ห้อยนั้นยังเนาะอ่ะมาขอเบอร์โทรเพิ่นบาดนี้
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
หกสี่หกแปด
หกสี่หกแปด
สามหนึ่ง
สามหนึ่งห้อยนันจากทรายมูลอันเท่าไหร่ก็ละแม่ลูกลืมถามเพิ่น
โอ้ยเพิ่นให้สองพันสองหมื่นสองสองหมื่นสี่พันห้า
โอ้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อพี่น้องเนาะงามๆนั่นมันคือสีชมพูดีเด้เนาะสีต่างหมู่เด้อพี่น้องเบิ่งใส่กันที่ละพี่น้องเบิ่งใส่กันสีต่างหมู่สีชมพูอองตองลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่บักใหญ่สองสี่ห้าเพิ่นอยากได้ต่อรองได้ อย่าหลุดสีเถอะเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันมานครับผมซุ่มนี่ทายแล้วซุ่มนี่ทายแล้วทายน้ำหอยเอแล้วโอเค อย่างต่อพี่น้องเอ้ามาแล้ววะได้จักตัวบ่นี่
สิบห้าตัว
โอ้สิบห้าตัวเสียโยเพิ่นได้สิบห้าตัวเป็นไดราคาควายถามเสียโยเบิ่ง พอไปพอมา
คือสิดีแต่ก็บ่ดีปานใด
<laughs> คือสิดียืนบ่ดีบ่ได้
ดีแต่ว่ามันก็บ่ดีปานใด
เฮาสู้กับเวียดได้บ่เดี๋ยวนี้ช่วงสู้ได้เนาะ
กับลาวบ่ได้
เออสู้กับลาวบ่ได้ลาวให้ดีกว่า <laughs> โอเค <laughs> อ้าว <laughs> เขมรบ่มาแล้วนะเขมรบ่มาแล้วโอเคอ่ะอันนี้คือเสียโยสอบถามในห้างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นซื้อเพิ่นขายสอบถามราคาให้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อในบรรยากาศการซื้อการขายหาควายใหญ่พี่น้อง อ่ะ ควายงามควายใหญ่ทางพุ่นพี่น้องเนาะ โอ้มาเห็นหอยสอนมาเห็นพ่อสอนพี่น้องพ่อสอนมาเบิ่งควายหรือมาขายควายน้อมื้อนี้ อึบอึบอึบขออนุญาตขออนุญาต <laughs> ขี่ควายขี่ควาย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสอนเพิ่งเห็นหน้าเห็นตาพ่อสอนพี่น้องได้ควายงามมาฝากพี่ตอนน้อง
ครับผม แล้วใกล้สิสุดฤดูฝนแล้วจังได้มาครับ
เออจังได้มามันอยู่ไกลเพิ่นว่าอยู่มุกดาหารเพิ่นได้เพิ่นว่าอันคือมาได้รอมาเด้บาดนี้
ครับผมได้รอครับ
อุ้ยเขาเปิดกว้างบรรยายเบิ่งพ่อสอนควายตัวนี้
ตัวนี้อายุประมาณสองปีครับ
อ่าสองปี
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนม
ส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกครับ
โอเค
นี่ครับ
อ่าฟันน้ำนมอยู่เด้พี่น้องเนาะบ่ทันฟันแท้แข้งขา
แข้งขาใหญ่
ใหญ่เนาะใหญ่ไปหนาควายตัวนี้เนาะอัตลักษณ์สุดยอดพี่น้องเชื่องเชื่องเป็นผู้น้อย
เชื่อง หน้าโหนกกะโหลกคนใหญ่ครับ
โอ้กะโหลกใหญ่อีหลีเขาเปิดกว้างเนาะ
แมนโค่นเขากับโค่นเขาก็ใหญ่ครับ
โค่นเขาใหญ่พี่น้องควายตัวนี้สิใหญ่ไปหนา
ครับ
เป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ได้เนาะพอสอนเนาะ
ครับผม
เออควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ
น่าครับพ่อมันเพิ่นว่าตัวนั้นครับ
พอสอน ใช่
ตัวสูงสูงร้อยหกสิบ
โอ้ โอ้พูดน่ะเอ
แม่นครับตัวนั้นล่ะ
อตัวนั้นล่ะคือพอมันเดี๋ยวสิไปทายพอมันให้เบิ่งนำ นี่คือลูกเพิ่นพี่น้องพี่ลูกเพิ่นเอาเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์พอสอนเปิดไว้จังได
ตัวนี้สองเก้าห้าครับ
สองเก้าห้าพี่น้อง
ราคานี่ส่งฟรีจักร้อยห้าสิบกิโล
ลัก ร้อยห้าสิบกิโลทั่วภาคอีสานพุ่นล่ะพี่น้องอันนี้สองเก้าห้าเด้อพี่น้องเป็นราคาพอพันธุ์ในอนาคตอนาคตพ่อพันธุ์ได้พี่น้อง
ครับผม คือว่าเว้ากันง่ายๆก็คือผมซื้อสองห้าคันไปเอาหน้าคอกสองหกได้
โอ้ โอ้ขนาดคอก
สองเก้าห้านี่ ราคาร่วมส่ง
โอ้ โอ้ร่วมส่งร่วมส่งราคาร่วมส่งเพิ่นว่าไว้
ประมาณนี้ครับ
เอาน้ำแน่ครับเอาน้ำแน่
พอสอนเนาะอ่ะขออนุญาตพอสอนก่อน
ครับ
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับ
หกหนึ่งเก้าเก้าพ่อสอนมุกดาหารผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์นี้ได้ควายงามไปเลี้ยงพี่น้องขอบคุณหลายๆพ่อสอนมันๆครับผม
สอนมุกดาหารคือเก่าครับ ครับ
เสียประวิตรได้ควายมาแม่ลูก
แม่ลูกครับ
ลูกสมัจุโกเถอะเนาะลูกแรกลูกงามงามลูกสาวงามเสียวิทย์ได้มาเมื่อนี้พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่นแม่บ้านๆแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้องเนาะแม่เพิ่นสูงประมาณเกือบร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบเลยครับ
อ่ะ พ่ออ่ะห้อยวิทย์เปิดไว้จังได
เปิดไปสองหมื่นกับห้าร้อย
สองหมื่นก็หาร้อยราคาเบาๆราคาเกษตรกรพี่น้องเนาะ พี่น้องมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกเทื่อนึงลูกงามเนาะให้ลูกดีๆลูกแรกอยู่เนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกอยู่เนาะเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอานี่เหลืองอุยหุยลูกงามนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะสองหมื่นกับห้าร้อย ห้อยประวิตรเพิ่นเปิดไว้พี่น้องได้ควายงามมาฝากพี่ต่อน้องราคาเกษตรกรต่อยอดได้ <laughs> ห้อยประวิตรเสียประวิตรไปได้มาอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรเสียประวิตร ห้อยวิทย์ขอเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าสาม
หกห้าสาม
เก้าหนึ่งหกสอง
เก้าหนึ่งหกสองแม่ลูกลูกแม่สองหมื่นกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจฝากโทรมาต่อรองเพิ่นได้ มันหมานเด้อห้อยประวิตรขอบคุณหลายๆครับผม มาเบิ่งควาย ห้อยเอกบ้านพี่น้องเนาะ ห้อยเอกพี่น้องได้แม่งามงามมาฝากพี่ตอนน้องห้อยเวียดกำลังต่อรองเป็นควายสายใดเนาะนี่มางามแต่ของเพิ่นพี่น้องเนาะ ห้อยเอกเพิ่นได้มา
แปดโมงยังเอา
<laughs> อ่ะ หอยเวียดกำลังต่อรอง ควายงามเพิ่นพี่น้องควายงามเบิ่งไทยเบิ่งควายงามพี่น้องเนาะหอยเวียดกำลังสนใจ ห้อยเอกห้อยเวียดเพิ่นให้เท่าไหร่ สองเจ็ดห้อยเอกอยากได้เท่าไหร่ โอ้ ขาดกันอยู่แปดร้อยโอ้ขาดกันอยู่แปดร้อยงามพี่น้องเนาะงามเออเช่เลย งามเป็นควายงามเพิ่นควายสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะควายงามเพิ่นสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้อยเอกอยากได้เดี๋ยวจังหน่อยคันห้อยเวียดนี้ผมสิมาขออนุญาตเบอร์โทรนำเพิ่นเนาะทายทำให้เบิ่งป้าโทรมาเบิ่งควายใหญ่พี่น้องควายใหญ่ควายยักษ์ <laughs> อ่ะควายใหญ่ควายยักษ์เพิ่นยักษ์อีหลีพี่น้องเนาะบักยักษ์ ใหญ่ๆยักษ์ๆขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม ขออนุญาตถ่ายทำโอ้เจ้าของบ่อยู่ ควายใหญ่เพิ่นพี่น้องควายใหญ่เพิ่นเจ้าของบ่อยู่แต่ว่าใหญ่แห้งควายเพิ่นอ่ะ ย่างเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะห้อยเวียดกำลังต่อรองเพิ่น เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายไปนำเนาะพี่น้องเนาะบู๊ยเบิ่ง ไป หาห้อยพ้นทางพุ่นพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
ครับผม
ห้อยโอ่งได้ของงามมากพี่น้องมื้อนี้อุ้ยแม่สาวหน่อยงามๆเปิดไว้จังไดครับนี่
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง เอ้าบรรยายเบิ่ง ตัวนี้เป็นลูกของ
คูณทวี
ฮะ
ลูกคูณทวี
โฮจิมินห์
คูณทวี
คูณทวีอ๋อลูกคูณทวีพี่น้องอุ้ยงามอีหลีพี่น้องลูกสาวคูณทวีแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะงามอีหลีสูงประมาณร้อยสามสิบเท่าใดเนี่ย
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าบวกลบพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะงามเป็นควายแม่สาวหน่อยดาวเด่นเหมือนนี้เลยแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องเนาะของหอยอ่าองค์เพิ่นได้มามื้อนี้งามลูกสาวคูณทวีเปิดไว้จังได๋ก็ล่ะสาม สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะตัวนี้เท่าไหร่บัดนี้
ตัวนี้สองหมื่น
สองหมื่นห้าพัน ตัวนี้ลูกเบิ่มอุ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นใหญ่คักพี่น้องเนาะแข้งขาตนโต ตันขนาดคือมาตันแท้เนาะตัวนี้เนาะอุ้ยตันขนาดเลยพี่น้องสองหาเด้อมาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นตันอีหลีอ่ะไปไปควายเขาไปแล้วควายเขาควายเขา สามห้าสองห้าสองตัวพี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ ควายงามเพิ่น ตัวผู้ตัวพี่น้องตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ตัวนั้นตัวแม่สองห้าสามห้าของหอยองค์ไปได้มาอ่ะผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดตัวนั้นสุดยอดเลยแม่พันธุ์ สายดังสายใหญ่ตัวนี้พอพันธุ์ได้เนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยองค์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์
สามสามหกศูนย์
แปดศูนย์
อ้อแปดศูนย์หอยองค์จากตะการพืชผลบุราชธานีได้ควายงามมาฝากพี่ตอนน้องผู้น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงไปต่อยอดสบายเลยควายเพิ่นคุณภาพตลอดเนาะหอยองค์เนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม อัน ว่าจังไดเฮาหมานแล้วบ่ รูปขึ้นบักหลายว่าซั่นหอยพ่นคือว่าจังซั่นอันเอาเขามาอ่างเอาเขามาอวดได้ตัวนี้ อ้าว
ขายขายเขาให้เลย
ปาดอันนี้เองคักว่าว่าควายเขาอันหอยพ่นใหญ่แล้วควายเขาหอยฟางเองคักเขาปากธรณี ทั้งไหนขายจังไหนตัวนี้
โอ้ยมื่น
เฮ้อ หมื่นหาตาเขามันก็ได้แหละตัวนี้หอยฟางพูดอ่ะเขาปักธรณี
ไปขายข่อยแล้วข่อยจะไม่ได้ขาย
หมื่นหาหอยฟาง เอาควายใหญ่หอยฟางมาขาย อันว่ามึงหันกำลังมาชมเขาควายหอยพ่นเขาควายหอยฟางไอ้คัก อุ้ยพี่น้อง สิบห้าหอยฟางจากมหาจันทชัยเขาเพิ่นงามเขาปักธรณี โอ้จูงไปให้ เจ้เพิ่นเบิงข้างพุ่นสันคือสันหัวละเพิ่นยานเขาของหอยพ่นไล่อะไรจังไดบาดนี้ เศร้าสองหาร้อยมันก็อ้วนกว่าของหอยฟางตัวมันโตใหญ่กว่าพี่น้องเนาะ ตัวโอ้ให้รอดสอง เข้าให้ตลอดสองสองสองของหอยพ่นสองสองควายใหญ่ควายเหนือเพิ่น สองสอง อ่ะสองสอง นี่ของหอยพ่นพี่น้องต้นโตใหญ่เด้สองสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องลายละเนาะหอยพ่นเนาะ ลายละ อ่ะ <laughs> อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยพ่น ศูนย์เก้าสี่ หนึ่งเจ็ดห้า ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหอยพ่นอาจสามารถตัวละสองสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเอามันหมานได้อหอยพ่นเด้อขอบคุณหลายๆ มาเบิ่งเขาอีกทีหนึ่งพี่น้องปาดมาเบิ่งเขาควาย เอ้ยอีหล่า ลูกมันบ่คือกันบ่เขามัน คือเนาะเบิ่งเขาพี่น้องอ่อนซ่อนเขามัน
แพง
โอ้ดอนพร้อมเอ้ยลูกเผือกพร้อมพี่น้องแต่ว่าเขางามแล้วล่ะพี่น้องเขางามแล้ว สุดยอดสิบห้าห้าร้อยได้นี่ห้อยฟางเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดอ่ะนี่ เอา เอาเขาห้อยปูฉีดล่ะฉีดสีแล้วได้เพิ่นได้กันบ่นั่น อ่ะเพิ่นฉีดสีแล้วอ่ะ อันนี้กระตู้พี่น้องอันนี้กระตู้อ้าว พอนี้แม่ลูกบ่นี่ โอ้มาคนละหม่อง อ่ะโตตั้งห่างนี่เท่าไหร่ลูกไส้นี่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยลูกไส้งามพี่น้องลูกโอ้ตัวผู้ผู้น้อยงามงามหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ต้นตัวแม่ล่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าพี่น้องของหอยนิดควายโค้งเพิ่นพี่น้องควายเนื้อเพิ่นเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังตัวนั้นสิบสามห้าร้อยตัวนี้ สิบเก้าห้าร้อยเด้อสองตัวของพอดีเพิ่นพี่น้องโอ้งามเนาะตัวนั้นเนาะสีดีขนาดเลยสีขาวจูนพูนพี่น้องเนาะเป็นควายงามควายหน่อยงามควายเลี้ยงก็ได้เอาไปเลี้ยงต่อยอดได้เลยพี่น้องมันงามใหญ่ไปหนาเนาะตัวนั้นเนาะโอเคตัวนี้ไปสร้างเนื้อสร้างหนังสร้างกำไรเนาะพอนิดเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรพอนิด ศูนย์แปดสอง หกหกแปด
เจ็ดสองศูนย์สี่
เจ็ดสองศูนย์สี่เอาควายไปต่อยอดของพอนิดโทรมาเบอร์นี้ได้เลยพี่น้องเนาะอ่ะสองตัวสิบสามกับสิบเก้าขอบคุณหลายๆหมานครับผม เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่าง ชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ